สวัสดีนะครับหน่อย FC Music Audio นะครับผม วันนี้มารีวิวนะครับรีวิว จะทำลำโพง อย่างนี้ใช่ไหมครับลำโพงอย่างนี้ ถ้าเราจะเอาไปขับเป็นกลาง ถ้ามี4นะแจ๋วเลย ถ้ามีเท่าไหร่ก็ถ้ามี2ก็มีก็ได้นะครับ ก็คือเราเนี่ย ก็คือ ติดตั้งในบ้าน หรือฟังในบ้านนะครับหรือจะเป็น 2.1 5.1 นะครับผม นี่มันตอนนี้ผมถอดออกนะครับ ขัดข้องนะครับผม วอย น่าจะชำรุดนะครับผมวอย ผมก็จะเอาตัวเนี้ย จะทำเป็นแซกนะครับเดี๋ยวจะหาเด็ก ปีเนียมมาเป็นสี่เหลี่ยมๆกลมๆนะครับก็จะเอามาวางไว้นะครับแล้วก็จะ พัน ถอดออกตัวนี้ออกนะครับ ถอดตัวนี้ออกปุ๊บ จะทำเป็นกลมๆแล้วก็ บอกได้เลยว่าใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับ พันเป็นกลมๆแล้วก็ทำเป็นอย่างนี้เปิดแซกนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับผม ใครมีแบบไหนทำแบบนั้นเลยนะครับถ้ามีอย่างนี้ ก็เอาไปขับเป็นกลางแล้วก็ตัวนั้นก็เป็นแซกนะครับผม แซก เนี่ยผมกำลังจะ ถอดตัวเนี้ยนะครับถอดจากลำโพงเก่าเนี่ยถอดออกมาใส่ตรงนี้นะครับ ผมจะใส่ไว้ตรงกลางนะครับผมจะได้เสียงจะได้เป็นเสียงกลางๆนะครับ นี่ฟังเล่นๆนะครับเนี่ยทำเล่นๆยังไม่ได้ทำไอ้ไม้นะครับเดี๋ยวไม้มีอยู่นะครับผม ไม้มีแล้วก็เดี๋ยวค่อย ทำเป็นเสียงกลางนะครับเสียงดีแน่นอน เนี่ยเราถ้าลำโพงอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาไปไว้กลางๆนะบอกได้เลยว่าดีแน่นอนนะครับใครคนไหนอยากทำนะครับลองดูได้เลยนะครับเอาไว้กลางนะครับเอาไว้อย่างนี้ถ้าเรามีอย่างนี้ก็เราไว้อย่างนี้ถ้าเรามีไม่มีเราก็ ทำ ไว้ตรงกลางเสียงก็จะออกดี ชัดนะครับผมดังนุ่มนะครับดังนุ่ม บอกได้เลยดังนุ่มนะครับ ใครที่สนใจ นี่ก็ผมก็จะเอา เป็นอย่างนี้นะครับ MP3 จะ แปลงนะครับแปลงเป็น มีอยู่แล้วนะครับ MP3 จะดัดแปลงใส่ตัวนี้นะครับตัวนี้ขัดข้องนะครับ เสียงไม่ออกนะครับเดี๋ยวจะเช็ควันนี้แหละครับ ของที่บ้านนี่แหละนะครับว่างๆผมก็หาอะไรทำ ใครอยากลองดูได้เลยนะครับถ้ามีอย่างนี้ เราก็เอาเป็น2นะครับสมมติว่าใบหนึ่งเนี่ยทำเป็น2ใบ เสียงแซก2ใช่ไหมครับ หรือถ้าเรามีแซกอันเดียวเนี่ยก็อันเดียวก็ได้นะครับ 2ปุ๊บ4เป็น4บอกได้เลยว่าดีแน่นอนนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหน่อย FC Music Radio รับติดตั้งในและนอกสถานที่ต่างๆตามหมู่ตามบ้านตาม งานเครื่องเสียงต่างๆนะครับหรือเป็นรถแห่ต่างๆนะครับ ติดตั้งให้ได้ระบบทุกอย่างระบบไฟฟ้าไฮเทค ก้าวล้ำอย่างแน่นอนนะครับเทคโนโลยีประเทศไทยเรา ตอนนี้ไทยเราเป็นอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ ผมนะครับให้เป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็เพราะว่าอยู่ที่ผมหมดเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะรู้หมดทุกเรื่องทุกอย่างนะครับ ใครอยากทำลองดูได้เลยนะครับ สวัสดีนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโพสต์บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ